จิ้มหัวหอมลงไปเลยนะคะ ให้รากหอมอยู่ในดิน จะปลูกถี่ยิบเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ปลูกลำต้นโตแล้วก็จะถอนลำต้นบางส่วน ไปทำอาหารก็คือจะกินลำต้นด้วย แล้วก็จะเลี้ยงไว้เก็บหัวไว้ด้วยค่ะ ก็จะทยอยนะคะ ถอนต้นหอมไปกิน เพื่อให้ต้นหอมไม่ถี่มากนะคะ เราพอเราถอนต้นหอมไปเนี่ยก็จะทำให้หอมที่เหลือในกระถางหัวใหญ่ขึ้น เพราะว่าหอมจะไม่เบียดกันและจะไม่แย่งอาหารกันนะคะ เราก็ถอนออกไปบางส่วนแล้วก็เหลือไว้นะคะ ทยอยถอนออกไปก็ได้ ก็จะกินวันไหนก็มาถอนออกไป หอมที่เหลือในกระถางนะคะ ก็เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะมีหัวใหญ่ขึ้น